ไงครับผมโอ้ งามครับผม เดี๋ยวน้อยนะครับพี่น้อง เออ งามครับพี่น้องเห็นปะ เห็นปะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สู่ขนาดครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมทั้งไม้ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับ เมื่อนี้จะพามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผมไม้เก่าไม้เดิมไม้มานครับพี่น้อง เงี้ยก็จะเป็นเงี้ยไก่ครับผม <laughs> ไม้มานเท่านี่แหละครับผมปีที่แล้วก็สิบกว่าเด้มามือหนึ่งมือหนึ่งก็ได้ครับนี่ทุ่งนี่แหละครับผม ออกนี่ครับ เป็นร่องน้ำครับผมน้ำแห้งพอดีครับผม พอดีมันมาเลี้ยงเป็ดไว้เมื่อเมื่ออาทิตย์วันหันนี่ครับผมเลี้ยงเป็ดครับมันปุยอยู่นี่ครับผมแปลนเอิดเติดครับ ร่องน้ำแห้งๆครับผมน้ำเก้าขี้ตมปุ้ยปุ้ยเลยแหละครับผมขี้ตมลมเหมือนเพียงแอวเห็นไหมครับ <laughs> นี่แหละของปลาไหลมันมักครับพี่น้องโหดเจ้าไปหมดหรอก พูดออดเสาไฟหมดแล้วครับผม เลิกกันไปพูน สุดไปเรื่อยๆแต่ว่าหกครับผม <laughs> ต้องไปบ่ได้หรอกไปได้แค่นี่แหละครับผม มองทิวเสาไฟนี่แหละครับผม นี่ อันนี้ครับผม เดี๋ยวติดตามเบื้องน้ำกันว่าจะมีหูบ่มีครับผม อืมนี่แม่นมาเลยครับพี่น้อง คล้ายๆครับผม แม่นครับ พอแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเขาจะเป็นเนี่ยไก่เก่าเนี่ยครับผมเสียกับสียาวว่าว่ากับแขนครับผม เกี่ยวครับผมให้เบ็ดโพมาหน่อยครับผม หาเงี้ยอื่นยังก็ยังไม่ค่อยได้ครับผมกับฟ้าวเลิกงานมาครับผมก็เลย โอ้ยมาก็มาอยู่วงเป็ดเน่าครับขนาดครับพี่น้องเป็ดตายเน่ามันจะมาเป็ด โอ้สองตัวเนี่ยอยู่นี่พ่อสองหุ้งพอดี หุ้งงานครับตัวนี้ มันก็อยู่ ในน้ำเนี่ย ก็อยู่ ข้างล่างครับ มันบางทีมันก็อยู่ในน้ำประมาณ อันนี้น้ำมันยุบลงไปครับถ้าน้ำไม่ยุบกันอยู่ประมาณข้อมือสองข้อมือครับผมหนีจากน้ำเนาะครับเนาะ งูมันนะครับงูมันจะบ่ค่อยใหญ่หรอก นี่อุปกรณ์ทรงครับผม ทรงเข้าไปเล็กน้อย เรียบร้อยครับ ช่วงนี้ก็เอาเงี้ยแบบหาง่ายๆก่อนครับผมซื้อจากท้องตลาดมาได้นะครับเนาะไปเอา เท้าเดียวครับผม ไม้นี้จะมันวะครับว่าจะไปไม้เก่าเหรอครับผมพอดีเห็นข้าเจ้ากำลังตกอยู่ครับพี่น้อง เป็ดตายอีกตัวหนึ่งครับผมโอ้ย โน่นครับผมเตะเคลียร์ลงไปมันหันครับผมพี่น้อง ยังวันหัวเขียวหึมเลยครับพี่น้อง อย่างหูหนึ่งครับผม หูนี่ก็งามอยู่ครับ แต่ว่าโตสิบ่ค่อยใหญ่นะครับผม อยู่มันอยู่เยอะละครับ แง่ว่าต้องใส่ลุงใส่เลือดอะครับผมอันนี้เบ็ดจะเป็นเบอร์น้อยไหมครับ เบ็ดละครั้งธรรมดาเขานี่แหละครับผม เจ๊ก็จะเบอร์สิบแปดครับ งามเลยครับพวกนี้ครับผม โอ้ยหาก็หายากครับพี่น้องมีห้อยก้นตกอยู่ครับผมพวกนี้ มันก็ห่างน้ำประมาณศอกหนึ่งสองศอกครับผมจากแต่เป็นขอบน้ำเก่าก็จะอยู่ มันอยู่ใต้น้ำเลยล่ะครับนี่ขอบน้ำเก่าครับผม โอ้อยู่ใต้น้ำครับ หอยเพียบเลยครับพี่น้อง มีรุ่นอยู่ครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้มีรุ่นอยู่ครับ จักสีใหญ่จักสีน้อยหรือยังบ่แน่ใจครับผม เดี๋ยวจังมารุ่นน้ำกันมื้อเช้าครับผมเช้ามืดครับผมตีหาเนาะครับเนาะจังว่ากัน มีผลงานบ่มีครับผม ได้บ่ได้ดักไปประมาณหาหกหลังแล้วครับผม ไม้ครับผมไม้เก่าไม้เดิมครับไกลที่สุดแล้วครับผม โอ้ยเหี่ยแตกเหี่ยซาครับพี่น้องโอ้ฮ้อนคักครับ ลมกับพัดอยู่แต่ว่าก็ฮ้อน อ่ะเดี๋ยวติดตามผลงานกันมื้อเช้าครับผมเฮียไก่ครับ อยากจะหาเงี้ยหลายๆเงี้ยมาตกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาครับเลิกงานก็เลยมาเลยครับผมขออนุญาตหาหูต่อครับผม สวัสดีตอนตีห้าครับผม ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับไปติดตามรับชมผลงานนำกันเลยครับผมว่าจะมีผลงานบ่มีครับผม ตกปลาไหลไว้หวานนี่ครับผมมากับ คำๆแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะไปเสร็จงานต่อครับ มาจะเศร้าครับผม จะได้ผลงานบ่มีบ่มีจะได้ยักโตนะครับเนาะปลาไหลครับเมื่อนี้ครับตกไปหลายหูอยู่ครับผมไปติดตามผลงานนำกันแล้วครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม รุ่นน้ำกันหลังแรกก่อนครับผม หลังแรกอยู่ห้วยอยู่ใต้น้ำหน่อยครับ อืมกินไห่บ่เนาะครับพี่น้อง อืมหลังนี้ก็มันเก่าใส่ชิบุอยู่ครับพี่น้อง โอ้บ่ค่อยงามครับ อืมหลังนี้โอ้ใต้น้ำครับพี่น้อง กินนะครับพี่น้อง โอ้อยู่นี่ครับผม เสียหายไปหลายเติบครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าว่าสิใหญ่บ่ ลุ้นน้ำกันครับผม อยู่บ่อยู่ใหญ่บ่ใหญ่ครับ สูมือครับพี่น้อง อยู่ครับสุดยอดครับ ไหลมันนี่ขึ้นไป ข้างเทิงครับผม เพราะว่า โอ้มันจะ อยู่ ถึงก็อยู่ใต้น้ำก็จริงแต่ว่าโตส่วนมากมันอยู่บนโคกครับ เพราะว่ามันอีไข่นะครับเนาะ ปลาไหล ส่วนมากเป็นปลาไหลตัวแม่ครับ โอ้งามเลยครับตัวนี้ครับ อืมอืม ใหญ่ครับผมโอ้ งามครับผม งามนะครับพี่น้อง โอ้ งามอยู่ครับงามอยู่ครับ โอเคลายแล้วครับพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆครับผม หาตัวนึงครับผม ปลาไหลจะเป็นหูเกาหลายครับ หู ไม่ค่อยอยู่ครับผมเพราะว่ามัน น้ำก็อยากแห้งเนี่ยหู อยากห่างนะครับเนาะ นี่จีไปดันเป็นเทือกมาแล้วครับผมนี่นี่ ก็จะไม่เห็นนะครับ ดันเทือก ห้อยขีดตมนะครับตกไปหูนึงครับน้ำมันแห้งเบิดแล้วครับผม ดันเป็นเทือกเป็นขีดตมแบบบางทีครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง กินให้ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังเลยหรือเปล่า มันไปแค่นี้นี่เลย เห็นอีหูงามอยู่หูหนึ่งครับพี่น้อง คิดว่ามันน่าจะมีตัว โอ้ กินบ่กินบ่ กินอยู่ครับผมนี่หูงามครับหูนี่ครับผม หูงามอยู่ครับ ห้อยหนูหรือยัง กินบ่นี่ ย้อนไปฟังพี่เขาน่าจะกินเอากินครับพี่น้อง ดึงครับดึงครับดึงครับ มีรุ่นครับหลังนี้มีรุ่นครับพี่น้อง นี่เห็นว่าดันเทือกขี้ตมนี่ครับผมปลาไหลครับเนี่ยปลาไหลทั้งนั้นแหละครับผม กินนะครับพี่น้องกินนะครับ อยู่ครับผม หมูงามเติบอยู่ครับผม ปลาไหลน้ำคอนครับน้ำแห้งแล้วล่ะครับพี่น้อง เบอร์ต้องกันมันงามมาเลยครับผม โอ้โห โอ้ ไงครับนะไงครับไง ไหลน้ำคอนครับพี่น้อง โอ้ จวดเลยครับผม งามเลยครับผมมางามเลยงามเลยล่ะครับตัวนี้ครับผม โอ้โหมันเกิด ประมาณ โอ้โห เบื้องน้ำครับพี่น้องเบื้องน้ำครับ โอ้โหเออเออเออ เดี๋ยวน้อยนี่ครับพี่น้อง เออ งามครับพี่น้องเห็นปะ เห็นปะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สู่ขนาดครับผม งามเลยล่ะครับตัวนี้ผมบอกเลยแล้วงามเลยงาม โอ้ ไม่อยากโจกก็เปื้อนครับ <laughs> เละเลยล่ะครับผมมีน้ำล่าง ปลาไหลน้ำขอนครับผมปลาไหลน้ำแห้ง เห็นไหมครับพี่น้องเห็นปะ เสียงมันหายใจดังฟวัดฟวัดอยู่ครับ ฮึฮึเลยครับผม ยักไงหรือเปล่าครับพี่น้องยักไงหรือเปล่าครับพี่น้อง ตัดขี้ตรงมาแล้วครับผม ยักไงแล้วครับพี่น้องอือหือ เอาปะครับยังไงครับพี่น้องปลาไหลเผือกตัวนี้ครับผมอู้ ปลาไหลเผือกครับพี่น้อง ปลาไหลเผือกไงครับผม อือเผือกไงตัวนี้เปิดดูครับพี่น้องอือ เผือกไงครับผมเผือกไง อือไงครับพี่น้องนี่ ที่เผือกยักษ์นี่ว่าเนี่ยเออ เออ เผือกยักษ์ไงครับพี่น้องโอ้เผือกไงขนาดครับพวกนี้เออเหรียญปลาไหลเผือกไงครับผม อืมเติงโลน่าจะได้อยู่ครับ เผือกนะครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับปลาไหลครับผม เป็นปลาไหลน้ำแห้งมันจะเป็นเป็นเทือก การปิดหูมันครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดหาปลาไหลคล้องหาปลาไหลเป็นนะครับน่าจะรู้เลยว่ามันเป็นปลาไหลครับนี่ครับบ่แม่นปูนะครับผมเป็นปลาไหลครับผม ถ้าหน้ามันแห้งเบิดมันจะเป็น ดันเทือกออกมาครับผมปิดหูมันไว้ครับผม ถ้านักนักแท่งนะครับเนาะถ้าแท่งจะได้โตเลยล่ะครับผมนี่ถ้าแท่งหาครับผมจังใดก็พอครับถ้าเป็นเทือกแบบนี้ครับผม ดันเทือกขี้ตมน้ำเละๆออกมานี่ครับจังใดก็ได้ครับผม มันจะมีหูอยู่ข้างล่างครับ ตามผลงานกันอีกหลังสุดท้ายครับผม โอ้ยยุงกัดคักขนาดครับพี่น้องเอ้ยทรมาน ห่อนน่ะแต่แวดเพิ่นดีใจครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเพิ่นว่า <laughs> ม่านแท้ม่านแท้ <laughs> หลังหนึ่งใส่ไปแถวนี้แล้ววันสุดท้ายหมูเลยครับผม ดิสูงแน่ครับเออหัวซักลงไปในหล่อง <laughs> ขี้ตม <laughs> กินมาครับเนี่ยครับเอากินครับพี่น้องเสียหายไปหลายเติบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ตรงนี้ครับอุ๊บขออนุญาตกันครับ กินอยู่ครับ โอ้ กินครับพี่น้อง โอ้ย มันมีโตครับ เงียบครับผม ผลงานมื่อนี้ก็สองครับผม ไหลเผือกกับปลาไหลธรรมดาครับ มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาครับผมมากันลืมกดติดตามกดกระดิ่งก็จะไม่พลาดโอกาสดีๆจากพานสันนะครับเนาะ นี่ก็สิพามาหาอยู่หากินอย่างนี้แหละครับผมก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม อ่า กราบลาเพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับผมกาหนาพ่อกันไหมครับผม ไหลงามๆครับ สองตัวก็พอได้ผัดอยู่ครับ